สวัสดีครับ พบกับ AE Inspector นะครับ กับรายการพาชมของจริง วันนี้เรามาตรวจบ้านนะครับ เราอยู่กันที่โครงการ Pleno รังสิตนะครับ ทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ รูปแบบใหม่จาก เอ พี เลย เดี๋ยวเรามาดูมันค่อนข้างพิเศษมาก ก็เลยอยากจะถ่ายเอามาฝาก ทุกคนนะครับ เข้ามานะครับก็จะเห็นว่าเป็นที่จอดรถเนี่ยหนึ่งคัน ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ แล้วก็มีห้องหนึ่งห้องให้ตรงนี้เลย ซึ่งอาจจะสามารถทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อเติมด้านหน้าทำเป็นออฟฟิศได้ เป็นห้องประชุมทำอะไร หรือว่า ตามรูปแบบของบ้านตัวอย่างก็ทำเป็นพื้นที่ไลฟ์สดขายของได้นะครับ ด้านล่างจะมีห้องเล็กๆแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าห้องนอนได้ไหม หรือจะเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เข้ามาในตัวบ้านครับก็จะเป็น living แบบนี้ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ ให้แบบนี้เลยชั้นหนึ่งนะครับ หลังบ้านจะมีปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นทางอีกทางหนึ่งที่อันนี้ของเขาน่าจะมีการขยับหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเราเอามาฝากไว้ก่อน เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ก็จะให้เป็นแบบนี้เลย มีชักโครกนะครับ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น shower อาบน้ำให้ เป็น shower ธรรมดานะครับ สุขภัณฑ์ข้างในให้เป็นของคอตโต้ ก็ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลย ดวงไฟนะครับ หลอดไฟจะให้เป็นหลอดสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ตัวบ้านอาจจะไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัด แล้วด้วยราคาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งล้านเกือบเกือบสองล้านล้านปลายๆประมาณล้านแปดล้านเก้านะครับ แล้วก็ให้ห้องมามีบานประตูใหญ่สองบานหน้าหลังแบบนี้ มีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ซึ่งสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานได้ ส่วนตัวถ้าผมมองถ้าผมทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผมจะทำตรงนี้เป็นห้องทำงานหรือห้องประชุม แล้วก็ถ้ามีน้องคนในทีมก็จะทำเป็นเหมือนโต๊ะทำงานใหญ่ข้างนอกก็อาจจะรองรับพนักงานได้สี่คนข้างหน้า แล้วก็ เจ้าของนะครับ หรือเจ้าของกิจการก็จะนั่งในห้องนี้ ก็หนึ่งคนก็จะได้ประมาณ ห้าถึงหก คน เวลามีแขกไปใครมาก็เข้ามาใช้มาประชุมในห้องนี้ก็ได้ แล้วก็โต๊ะทำงานน้องๆในทีมก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ต่อเติมนะครับ หน้าบ้านโดยประมาณนี้ผมไม่แน่ใจผมว่ากะด้วยสายตาน่าจะประมาณหน้ากว้างประมาณ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงบันไดแบบนี้ให้นะครับ เวลาเดินแล้วถ้าปิดไฟมันจะสว่างขึ้นมา จะมีที่จุดเริ่มต้นชานพักบันไดเนี่ยหนึ่งจุดตรงนี้ แล้วก็มีจุดชานพักบันไดอีกจุดตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นด้านบน เขาก็จะทำเป็นชานพักแบบนี้นะครับ เพื่อดันให้ตัวห้องน้ำอ่ะเพดานห้องน้ำไม่โดน slope ของบันไดลงไป ซึ่งลูกค้าที่บอกเราก็คือเขาชอบที่นี่เพราะว่าไม่ชอบที่รู้สึกว่าห้องน้ำอยู่ใต้บันไดอย่างน้อยขอให้ slope หรือฝ้าเพดานเนี่ยของห้องของห้องน้ำไม่มีร่องรอยการ slope ของบันไดนะครับ ขึ้นมานะครับ พอสุดบันไดชั้นสองเลี้ยวขวาก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย ลักษณะการจัดวางก็จะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็ shower นะครับ จุดเด่นที่ผมมองก็คือว่าที่นี่ทุกห้องเลยนะครับ ห้องน้ำจะแบบสามารถเปิด Open Air ระบายอากาศได้ถือว่าเป็นข้อดี ช่อง service ของที่นี่ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับขึ้นไปในการ service อะไร เบรกเกอร์ไฟฟ้าระบบไฟจะเป็นของ Siemens ให้มาแบบนี้ แล้วก็มีไฟ Emergency ติดให้อย่างนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างนึงที่พิเศษก็คือมีระบบดับเพลิงให้แบบนี้ในตัวบ้านเลยนะครับ มีตัว alarm ให้ด้วยโอเค ด้านขวาจะเป็นห้องนอนสอง ผมว่าที่นี่เป็นไฮไลท์ก็คือว่าด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ห้องนอนให้สามห้องเหมือนทาวน์เฮาส์ทั่วไป แต่ให้เป็นสองห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ กว่า แล้วก็อยู่ได้อย่างสบายจริงๆ ผมว่ามันทำให้ห้องนอนสามารถอยู่ได้เป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวแบบสบายๆเลย ห้องนอนเนี่ยผมว่าขนาดกำลังดีมาก วางเตียงหกฟุตใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่โต๊ะทำงานยังเหลือพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าห้องทำได้ดีจริงๆ ไปดูห้องนอน master ครับหรือห้องนอนหน้าบ้านนะครับ ข้างบนจะมีห้องนอนสองห้องเท่านั้น เป็นห้องนอนสองขวามือแล้วก็เป็นห้องนอน master อยู่ด้านหน้าเลย ก็คือจากห้องนอน master เนี่ยจะทอดยาวเท่ากับหน้ากว้างของบ้านในการ take view หน้าบ้านทั้งหมด ให้บานหน้าต่างใหญ่ๆเต็มๆชั้นเนี่ยมาหนึ่งบาน แล้วก็ครึ่งชั้นมาอีกหนึ่งบานอย่างนี้สองอันเลย เพื่อทำให้เราเนี่ยโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ตัวห้องก็จะทอดยาวนะครับ เท่ากับหน้ากว้างของตัวบ้านแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูตัว facade อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกบ้านอีกสไตล์หนึ่งที่ผมว่า เอ พี ทำได้ดีแล้วก็ทำราคาได้ดีมากๆมาลงนะครับ ในแบรนด์ของ Pleno แล้วก็อยู่บน location ที่ดีจริงๆ ก็คืออยู่ที่รังสิตแถวๆตัวเมืองปทุมลงจากทางด่วนมานิดนึงก็ถึงเลย ก็ถือว่าเป็น location ที่ดีแล้วก็ชอบมากๆนะครับ ผมว่า ราคาดี location ดี ลูกค้าน่าจะชอบด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา AE Inspector ด้วยนะครับ สนใจตรวจบ้านตรวจคอนโด หรือปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับบ้าน โทรมาติดต่อเราได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาบ้านดีๆ คอนโดดีๆ มาฝากกัน วันนี้สวัสดีครับ